มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์กันรัวๆนะคะ เมื่อซุปตาสาวตัวแม่อย่างเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคสไตล์สุดปังกับการถ่ายแฟชั่นเซ็ตล่าสุด ที่มาพร้อมคอนเซปต์สวยคู่ธรรมชาติ บอกเลยว่าออร่าความงามพุ่งทะลุจอ เจนนี่เองมาในลุคผมสั้นเกรียนสุดเท่ เผยใบหน้าสวยคมชัดทุกมุม พร้อมกับโพสต์ คู่กับดอกกล้วยไม้สีเหลืองทองอร่าม ที่ช่วยขับผิวของเธอให้ดูผุดผ่องมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ดูลงตัวไปหมดค่ะ ทั้งความสวยที่สะท้อนออกมาจากดอกไม้ แล้วก็ความงามที่เปล่งประกายจากตัวของเธอเอง ลุคนี้ถือเป็นอีกหนึ่งลุคที่สร้างความฮือฮาได้อย่างมากมายนะคะ นอกจากจะดูสวยหวานแล้วยังแฝงไปด้วยความเซ็กซี่ และความมั่นใจในแบบฉบับของตัวเธอเองจนแฟนๆต้องเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยที่สมบูรณ์แบบอย่างล้นหลามเลยค่ะ สมกับเป็นตัวจริงของวงการที่ยืนหนึ่งเรื่องของความสวยมาตลอดจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ